เสร็จแล้วว่าปรากฏว่าม่านขึ้นไปแล้วมันก็ดึงขึ้นไปด้วย ก็คือว่า พอหันมาอีกทีก็คือว่าฉาบเฉิบก็หายไป อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ก็เลยบอดตั้งแต่นั้นมาไม่กล้าเล่นกลองอีกเลยกลัวทำกลองหาย เลยหันมาเล่นกีตาร์แทน
แล้วคุณไม่เปลี่ยนกีตาร์เหรอตอนนี้
ไม่เปลี่ยน
ไม่คุณเอามาตั้งเยอะตั้งแยะนี่ไม่เปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยน ไอ้คุณเกี่ยวอะไรกับผมวะ
ไม่คุณบอกให้ผมพูดเล่าเรื่องนี้เพื่อว่าคุณจะเปลี่ยนกีตาร์
เปลี่ยนใจผมเปลี่ยนใจผมไม่ได้เปลี่ยนกีตาร์ผมจะเปลี่ยนใจ อ่ะต่อไปจะเป็นเพลงที่ต้อยเขาอยากเล่นมาตั้งแต่เมื่อ30 ปีที่แล้วครับชื่อเพลงว่า Day After Day
คิดดูแล้วกันนะครับตั้ง30 ปีมาแล้วเนี่ย
<laughs>